อยากจะขอโทษที่ทำร้าย ที่ทำให้เธอต้องเจ็บใจ อยากจะขอโทษที่พูดซ้ำๆอยากให้รู้อยู่ว่าฉันนั้นก็เสียใจ ก็เพราะฉันมันคนแบบนี้ จะให้ฉันทำตัวอย่างไร ไม่ได้ดีเลิศเลออย่างใครใคร อยากให้รู้ว่าเป็นได้แค่เท่านี้ ว่าไง เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรักไม่เคยรู้จัก เฝ้ารอให้ใครสักคนมารักเฝ้ารอให้ใครสักคนมาสอน วันเวลาที่ล่วงเลยมาแค่ใครสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหมคนนั้นที่ใจฉันขอคือเธอ ก็เพราะฉันมันคนแบบนี้ จะยกโทษให้ผู้หญิงได้ไหม หากเธอหันหลังฉันต้องเดียวดาย หมดทั้งใจ ฝากเอาไว้แล้วในมือ เธอ ขอมือขวาหน่อย โอ้โหสวยจริง เฮ้ย คิดถึง คิดถึง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้องได้ช่วยร้องด้วย เกิดมาไม่เคยมีใครมารักก็เลยไม่รู้วิธีจะรัก ว่าไง รักแท้ใจ วันเวลาจะล่วงเลยมาแค่ขอสักคนเข้าใจ เธอจะรู้บ้างไหม วันนั้นที่ใจฉันขอแค่เธอ เธอจะรักฉันได้ไหม โอ้ เธอจะรักฉันได้ไหม มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ พวกคุณครับ ผมคิดถึงพวกคุณมากเลยครับ เอ่อขอแบบเป็นงานเป็นการแบบ professional เขาหน่อยนะ เอ่อท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ต พรีเมียร์ซอฟพรีเมียมคอนเสิร์ต by tono ก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปโจ๊กกันเนี่ย ไปโยกไปสนุกกันเนี่ยผมขอแนะนำครอบครัวผมก่อนได้ไหม เป็นครอบครัวที่ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่อยู่ในบ้านเดอะสตาร์ เพื่อนๆครับขอเสียงกับฟิวเจอร์แบนด์ ผมจะบอกความลับอะไรบางอย่างเลยนะตอนที่อยู่ในบ้านที่ผมร้องเพี้ยนเนี่ยต้องโทษวงพี่เขาเลย ผมพูดเล่นครับ ต้องขอขอบคุณเอ่อพรีเมียร์ซอฟมากนะครับ เอ่อที่ทำให้ผมได้มายืนอยู่บนเวทีนี้นะครับเอ่อถ้าเกิดว่าคำขอบคุณเนี่ยมันยังไม่ซึ้งพอผมขอคุกเข่าให้พรีเมียร์ซอฟ ซาบซึ้งสุดๆทำให้แฟนคลับที่มาในวันนี้หน้าใสขึ้น พระเจ้า ต้องซื้อกันหกหลอด แม่คุณเอ้ยทำไมสวยอย่างเงี้ย ถ้าผมคำนวณมาแล้วเนี่ยจากหลักการฟิสิกส์เคมีชีวะทั้งหมดในชีวิตผมเนี่ย พรีเมียร์ซอฟหลอดหนึ่งจะประมาณเดือนหนึ่ง หกหลอดก็หกเดือนกว่าจะหมดก็ประมาณปลายปีจัดคอนเสิร์ตได้อีกทีก็ต้นปีหน้า เจ้า ถ้าจัดอีกเนี่ยมาไหม โอ้อบอุ่นสุดๆอบอุ่นสุดๆไม่ใช่ความรักของพวกคุณนะเสื้อเนี่ยร้อนมากเลย ผมก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาร้องเพลงต้องใส่เสื้อหนังก็รู้อยู่มันร้อน อะไรนะ โอ้ยดูในละครก็พอแล้วจะให้รีบถอดอะไรเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เรือนแพ เอาละครับคุยกันมายืดยาวมากแล้ว ผมว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมเลี่ยมเละเลยไร เลี่ยมเละเลยไรหน่อยไหม